สวัสดีครับ เดี๋ยว วันนี้นะครับเราจะ มาอธิบายนะครับ เดี๋ยวครูจะอธิบายเรื่องระบบสมการเชิงเส้นนะครับ2ตัวแปรที่นักเรียนถามมาเนาะ พอดีเมื่อกี้อัดแล้วนะครับ แต่ว่าเมมมันเต็มนะครับ ก็เลย เดี๋ยวอัดใหม่นะครับ เดี๋ยวขอ กระชับกระชับแล้วกันเนาะคงละเอียดไม่ได้นะครับ อย่างแรกที่จะทบทวนก็คือคำว่าคำตอบของสมการนะครับ สมมติเรามีสมการแรกนะครับ7บวก x เท่ากับ9เนี่ยนะครับ ถ้าครูถามว่าคำตอบคืออะไรนะครับ เราก็จะตอบว่า2เนาะเพราะว่า7บวก x 7บวก2เนี่ยมันเท่ากับ9ใช่ไหมครับ ทีนี้อีกสมการหนึ่งนะครับ ถ้าเรามี y ลบ2เท่ากับ3นะครับ ถ้าถามว่าคำตอบคืออะไรก็คงจะเป็น5ใช่ไหมครับ เพราะ5ลบ2มันได้3นะครับ ทีนี้ ความหมายของคำตอบของสมการก็คือ ตรงนี้นะครับ ก็คือจำนวนที่แทนตัวแปรแล้ว เดี๋ยวนะครับกล้องมันไม่โฟกัส คำตอบของสมการก็คือจำนวนที่แทนตัวแปรในสมการแล้วทำให้ได้ สมการที่เป็นจริงนะครับ ก็คือตัวที่เอามาแทนแล้วบวกลบคูณหารแล้วมันถูกต้องนั่นเองนะครับ ทีนี้ อย่างที่2นะครับที่จะทวนให้นักเรียนก็คือ นี่การลง คู่อันดับนะครับบนกราฟนะครับ เช่นเรา จะลงคู่อันดับนี้นะครับ คู่อันดับ 2 3นะครับ มันจะอยู่ตรงไหน ในแกนพิกัดฉาก อันนี้เรียกว่าแกนพิกัดฉากนะครับ มันจะอยู่ตรงไหนเราก็ไปดูก่อนนะครับ คู่อันดับ 2 3เนี่ยนะครับ คู่อันดับตัวหน้านะครับ ตัวหน้าคือค่า x นะครับ ตัวหลังคือค่า y นะครับ หมายว่า คู่อันดับ 2 3เนี่ยค่า x จะเป็น2นะครับ ค่า y จะเป็น3แล้วก็ไปดูบนแกน x ก่อนนะครับ ก่อนอื่นเราก็ค่อยๆไล่นะครับ ดูบนแกน x ก่อน ค่า x เป็น2นะครับ2มันอยู่ตรงนี้นะครับ ทีนี้ครูต้องย้ำนักเรียนก่อนนะครับ ถ้าครูถามว่า2อยู่ตรงไหนนะครับ ไม่ใช่เลข2ตรงนี้นะครับ คำว่าค่าของ2นะครับ มันอยู่บนเส้นนี้นะครับ แค่เราอันนี้คือเราเขียนเลขกำกับไว้เฉยๆนะครับ แต่ไม่ได้หมายความว่าค่า2อยู่ตรงนี้นะ มันอยู่บนนี้นะครับ บนเส้นนี้นะครับ0เหมือนกันนะครับ เนี่ย0ที่เราเขียนตรงนี้ไม่ใช่หมายความว่าค่า0เนี่ยอยู่ตรงนี้นะ ค่าของ0เนี่ย ค่า0บนแกนเนี่ย นะครับ มันอยู่ตรงจุดตัดตรงกลางเลยนะครับ แค่เราไม่มีที่เขียนมันเท่านั้นเอง เราก็เลย มาเขียนเยื้องๆไว้ตรงนี้นะครับ ทีนี้คู่อันดับ 2 3 อยู่ตรงไหน เราก็ดูบนแกน x ค่า2นะครับ x เป็น2อยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับ x เป็น2อยู่ตรงนี้ นะครับ ทีนี้ y เป็น 3 ยังไงก็คือ พอเราชี้ไปที่ x เป็น2นะครับ ต่อไปเราจะหาค่า y ก็คือเราจะต้องขึ้นหรือลงนะครับ ให้เท่ากับค่าของ y นะครับ ทีนี้ x เป็น 2 อยู่นี่ ค่า y เป็น 3 หมายความว่าเราจะต้องขึ้นไปข้างบนเพราะค่า y เท่ากับ3นี่ใช่ไหมครับ เราก็ต้องขึ้นไปปึ๊บให้เท่ากับเลข 3 นะครับ แล้วก็จุดลงไป คู่อันดับ 2 3 ก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ เนาะต่อไป คู่อันดับลบ3 1นะครับลบ3 1คืออะไรก็x เป็นลบ3 y เป็น1นะครับ เราก็ไปดูบนแกน x x คือแกนนอนเนาะx ลบ3อยู่ตรงนี้นะครับ ทีนี้ y เป็น1นะครับ y เป็น1ก็ เราก็ดูบนแกน y y เป็น1อยู่นี่ใช่ไหมครับ ก็ขึ้นไปให้เท่ากับเลข1นะครับ x เป็นลบ3นะครับ y เป็น1ก็จุดตรงนี้นะครับ คู่อันดับลบ3 1ก็ คือตรงนี้นะครับ ต่อไปคู่อันดับลบ4ลบ3นะครับ เราก็ไปหาบนแกน x x เป็นลบ4อยู่นี่นะครับ ชี้ไว้ก่อนนะอย่าเพิ่งจุดนะครับ y เป็นลบ3นะครับ ก็คือลงมาให้ตรงกับค่า y ที่ลบ3นะครับ ก็คือลงมาปุ๊บพอเท่าลบ3ก็จุดนะครับ คู่อันดับลบ4ลบ3ก็อยู่ตรงนี้ นะครับ ต่อไปคู่อันดับ0 2นะครับ ค่า x เป็น0ก็ดูบนแกน x x เป็น0นี่อยู่ตรงกลางนะครับ อย่างที่ครูบอก0ไม่ได้อยู่ตรงนี้เนาะไม่ได้อยู่ตรงเลข0นะครับ มันอยู่ตรงจุดตัดตรงนี้นะครับ จุดตัดตรงนี้ นะครับ y เป็น2หมายความว่าเราจะต้องขึ้นไป2หน่วยนะครับ ขึ้นจากจุดนี้นี่แหละนะครับ ขึ้นตรงในแนวดิ่งเลย2หน่วยก็ จุดตรงนี้นะครับ ก็เป็นคู่อันดับ 0 2นะครับ ต่อไปคู่อันดับลบ3 0ก็ดูบนแกน x ลบ3อยู่นี่ y เป็น0ก็คือไม่ได้ขึ้นลงไปไหนนะครับ เพราะมันเป็น0ก็จุดตรงนี้ได้เลย เป็นคู่อันดับลบ3 0นั่นเองนะครับ ทีนี้ พอเรา ทวนตรงนี้แล้วนะครับ จริงๆ ตรงนี้เป็นความรู้ม.1 ซึ่งมันก็มีแหละคนที่จำไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันนานแล้วนะครับ ก็นักเรียนครูเองนี่แหละนะครับ อ่ะทีนี้นะครับ ทีนี้เราก็จะมาทวน คำตอบของสมการนะครับ ทีนี้ ครูต้องทวนตรงนี้ก่อนนะครับ ว่าการเขียนกราฟเนี่ยนะครับ เวลาเราลงจุดเนาะ การจะเขียนกราฟได้เราต้องลงจุดก่อนใช่ไหมครับ ลงจุดจึ๊บจึ๊บจึ๊บแล้วก็ขีดเส้นปื๊ดเส้นตรงนะครับ นักเรียนเคยเรียนตอนม.1 เนาะ ทีนี้ถ้าจำไม่ได้นะครับ ก็อันนี้ครูก็บอกเลยแล้วกันนะครับว่า จุดใดๆก็ตามนะครับ ที่อยู่บนกราฟนะครับ จะเป็นคำตอบของสมการเสมอนะครับ เช่นนะครับ เช่นครูจะพาไปดู จุด วิธีการดูจุดง่ายๆนะครับ วิธีการเลือกจุดง่ายๆ ก็คือเลือกตรงที่มันอยู่ตรงจุดตัดแบบนี้นะครับ ดูตรงเส้นลางๆนะ นะครับเห็นไหมเส้นลางๆเนี่ย เส้นกราฟเราผ่านตรงจุดตัดตรงไหนนะครับนั่นแหละ เลือกเลยนะครับมันง่ายดีนะครับจริงๆเราเลือกจุดอื่นก็ได้แต่มันจะเป็นทศนิยมไง ทันไหมครับเนี่ยอย่างจุดเนี้ยมันตรงกับ6 จุดเท่าไหร่ประมาณ 6.3 อย่างเงี้ยมันจะยากนะครับ ก็เราก็เลือกตรงที่มันผ่านตรงจุดตัดอย่างเช่นจุดนี้นะครับกราฟเราผ่านจุดนี้จุดนี้คือคู่อันดับ ดูอ่านแกน x ก่อนคู่อันดับ8 10ใช่ไหมครับ คู่อันดับ8 10นะครับทีนี้เรามาเช็คซิว่า มันเป็นคำตอบจริงไหม เราก็เช็คในสมการของเรานะครับ 3x ลบ 2y เท่ากับ4นะครับคู่อันดับ80 x เป็น8 y เป็น10เราก็แทนไปเลยนะครับ ก็เป็น3วงเล็บ8ลบ2วงเล็บ10เท่ากับ4นะครับ3 8 24เนาะลบ2คูณ10เป็น20เท่ากับ4นะครับ24ลบ20เท่ากับ4จริงนะครับจริงแสดงว่าคู่อันดับนี้มันเป็น คำตอบของสมการนะครับ เนาะอย่างที่บอกไปนะครับคำตอบของสมการก็คือตัวที่เอามาแทนในสมการแล้วมันเป็นจริงนะครับซึ่ง อันนี้ใช่นะครับก็เป็นคำตอบ นะครับทีนี้เรามาเช็คอีกอันหนึ่งสิ คู่อันดับนี้แล้วกันเอาไปข้างล่างบ้างไปข้างล่างบ้าง ไปจุดนี้แล้วกันเนาะง่ายดีนะครับ ก็เป็นคู่อันดับลบ2กับลบ5ใช่ไหมครับ คู่อันดับลบ2ลบ5นะครับ นี้เขียนไว้ก่อนลบ2ลบ5นะครับ แทนค่านะครับ 3 x เป็นลบ2นะครับ เนาะจากสมการนี้นะครับเราเอามาจากสมการนี้มันเป็นสมการของกราฟนะครับ แทนค่าไปนะครับลบ2เหมือนเดิมเนาะ y เปลี่ยนเป็นอะไรนะลบ5นะครับ เท่ากับ4จริงไหมนะครับ3คูณลบ2ก็เป็นลบ6ลบ2คูณลบ5ก็เป็นบวก10นะครับลบ6บวก10ก็เท่ากับ4นะครับเป็นจริงนะครับก็แสดงว่าคู่อันดับนี้เป็นคำตอบนะครับเห็นไหมครับว่าจุดใดๆนะครับที่อยู่บนกราฟนะครับมันจะเป็นคำตอบของสมการนั้นๆนะครับ เนาะทีนี้เราลองมาเช็คบ้างว่าถ้าจุดที่มันไม่ได้อยู่บนกราฟเช่นสมมติครูเลือกจุดนี้แล้วกัน คู่อันดับ2 2ใช่ไหมครับตรงกับค่า x ที่เลข2ค่า y ที่เลข2นะครับ ลองมาดู ก็จะได้เป็น3วงเล็บ2บวกขออภัยครับเอาใหม่ 3วงเล็บ2ลบใช่ไหมครับสมการเรา ลบ2วงเล็บy เป็น2นะครับเท่ากับ4 3 2 6ใช่ไหมครับลบ2 2 4เท่ากับ4ซึ่งไม่ถูกต้องนะครับ6ลบ4มันได้2เนาะ เห็นไหมครับว่าจุดไหนที่มันไม่อยู่บนกราฟนะครับมันก็จะไม่เป็นคำตอบแต่ถ้าจุดไหนที่อยู่บนกราฟมันก็จะเป็นคำตอบนะครับทีนี้พอนักเรียนรู้แบบนี้ปุ๊บนะครับ นักเรียนก็จะเข้าใจตรงนี้ง่ายนะครับ ถ้าเป็น นักเรียนของครูนะครับก็ครูก็จะให้ดูอย่างเดียวเลยนะครับเพราะโจทย์เขาบอกให้พิจารณานะครับไม่ต้องคำนวณอะไร นะครับพิจารณาสมการเชิงเส้น2ตัวแปรต่อไปนี้นะครับก็มี2สมการนะครับแล้วก็เขาบอกว่าเมื่อเขียนกราฟก็ได้เป็นแบบนี้นะครับทีนี้สมการแรกสีชมพูนะครับสมการที่2ก็เป็นสีม่วงเนาะ เขาบอกว่า1นะครับระบุพิกัดของจุดที่เป็นคำตอบของสมการนี้นะครับมา2พิกัด นะครับ จุดที่เป็นคำตอบก็คืออย่างที่ครูบอกเมื่อกี้ถ้าเขาบอกว่าจุดหมายความว่านักเรียนจะต้องตอบเป็นคู่อันดับนะครับ เห็นไหมบอกพิกัดนั่นแหละนะครับก็คือคู่อันดับ นั่นเองนะครับทีนี้สมการ y บวก x เท่ากับ8คือสมการเส้นสีอะไรก็เป็นสีชมพูนะครับทีนี้นักเรียนก็เข้าไปดูที่กราฟเส้นสีชมพู นะครับว่า จริงๆนักเรียนเลือกได้ทุกจุดเลยนะครับบนกราฟเนี่ยเลือกได้ทุกจุดเลยจะเป็นจุดนี้ก็ได้นะครับแต่ทีนี้พอเรามาอ่านตรงค่า x นะครับมันตรงกับค่า x ที่เท่าไหร่อ่ะ 1.5 ซึ่งโอ้โห ถ้านักเรียนเอาแบบนี้นี่ ยากเลยนะครับเพราะนั้นนักเรียนก็ต้องเลือก จุดที่เส้นกราฟมันผ่านตรงจุดตัดบางๆเนี่ยนะครับตรงเส้นบางๆเนี่ยเห็นไหมครับที่เป็นตาราง มันเป็นกระดาษกราฟเนาะ ก็จะเป็นจุดนี้ก็ได้นะครับจุดนี้เห็นไหมครับ เนาะนักเรียนก็อ่านคู่อันดับนะครับมันเป็นคู่อันดับอะไรล่ะ ก็อ่านค่า x ก่อนนะครับตรงกับ อันนี้0แล้วมา2แสดงว่าตรงกลางก็เป็น1เนาะ ก็เป็นคู่อันดับ1นะครับค่า y ตรงกับ7นะครับก็เป็นคู่อันดับ1 7นี้แล้วก็เอามาเติมนะครับตอบคู่อันดับ1 7นะครับแต่ทีนี้เขาต้องการ2พิกัด นะครับเราก็ไปหาใหม่นะครับไปหามาเพิ่ม ไปดูตรงนี้ก็ได้นะครับ ตรงนี้ค่า x เป็น3นะครับค่า y ตรงกับ5นะครับก็เป็นคู่อันดับ เขียนลูกน้ำขั้นไว้ก่อนคู่อันดับ3 5อย่างนี้ก็เสร็จแล้วแค่นี้เอง นะครับ ข้อ2นะครับให้ระบุพิกัดที่เป็นคำตอบของสมการ y ลบ 2x เท่ากับลบ7มา2พิกัดนะครับก็คือเส้นสีม่วงนั่นเอง นะครับทีนี้เรียนก็ดูเหมือนเดิมนะครับ เอาจุดที่กราฟมันผ่านตรงที่เป็นจุดตัดแบบนี้นะครับจุดตัด เนาะที่เป็นกระดาษกราฟข้างหลังนะครับ มันจะดูง่ายนะครับอ่ะแล้วก็นี่เลยง่ายดีนะครับ คูณดับอะไรเอ่ยนะครับก็ดูตรงกับค่า2ใช่ไหมครับบนแกน x อ่ะคูณดับ2ตรงกับค่า y ที่ลบ3นะครับ อ่ะก็มาตอบ คูณดับ2กับลบ3นะครับ ต่อไปอ่ะเราก็ดู ปึ๊บ อ่ะตรงนี้ก็ได้นะครับ คูณดับ4กับ1ใช่ไหมครับ ตรงค่า x ที่4ตรงค่า y ที่1ขออภัยนะครับแล้วก็เอามาตอบคูณดับ4 1นะครับ ทีนี้ ข้อ3เขาถามว่าระบุพิกัดที่เป็นคำตอบของทั้ง ก็คือทั้ง2สมการนะครับ จุดไหนที่เป็นคำตอบของทั้ง2สมการนะครับมันก็คือจะต้องเป็นจุดที่อยู่บนกราฟเส้นสีชมพูนะครับและเป็นจุดที่อยู่บนกราฟเส้นสีม่วง นะครับในพร้อมๆกันนะครับก็คือ ในทีเดียวกันก็คือมันจะต้องเป็นจุดที่อยู่บนเส้นสีชมพูแล้วก็เส้นสีม่วงนะครับมันก็คือจุดนี้นั่นเองนะครับจุดที่มันเป็นจุดตัดเนาะเพราะว่าจุดเนี้ยอยู่บนเส้นสีชมพูนะครับแล้วก็เป็น จุดที่อยู่บนเส้นสีม่วง นะครับ เนาะนักเรียนก็ไปดูเอานะครับครูก็จะไม่เฉลยให้นะครับ เนาะส่วนข้อ2นะครับข้อ2เนี่ยก็ทำเหมือนกันเลยนะครับกราฟมันไม่ใช่ว่าเส้นสีน้ำเงินเส้นสีม่วงมีแค่นี้นะครับไม่ใช่มีแค่หัวท้ายจริงๆมันซ้อนกันอยู่เนาะก็คือมันซ้อนกันทั้งเส้นเลยนะครับข้อ1ข้อ2ก็จะคล้ายๆกันนะครับนักเรียนก็ไปหาคำตอบนะครับส่วนข้อ3ระบุพิกัดของจุดที่เป็นคำตอบของทั้ง2สมการนี้นะครับทีนี้นักเรียนก็จะเห็นว่า เนื่องจากมีหัวลูกศรเนาะนะครับนักเรียนก็จะเห็นว่าสมมติครูจิ้มไปที่จุดนี้ จุดนี้ก็เป็นคำตอบของทั้งสีชมพูแล้วก็สีน้ำเงินก็เอามาตอบได้นะครับ จุดนี้ก็เหมือนกันนะครับก็มาตอบได้อีกเหมือนกันนะครับจุดนี้ก็เป็นของทั้งสอง สมการอีกเหมือนกันนะครับก็เอามาตอบได้นะครับจริงๆมันมีเยอะแยะเลยนะครับ เนาะ อ่ะไปดูตัวอย่างที่3นะครับเดี๋ยวเมมครูเต็มก่อนนะครับ ไปดูตัวอย่างที่3นะครับกราฟข้ามไปที่ข้อ3ย่อยเลยเพราะว่าข้อ1กับข้อ2ย่อยนักเรียนตอบได้อยู่แล้วนะครับถ้าเข้าใจเมื่อกี้นะครับ ข้อ3ย่อยให้ระบุพิกัดที่เป็นคำตอบของทั้ง2สมการนะครับ จุดไหนล่ะที่มันอยู่ทั้งบนกราฟเส้นสีชมพูและอยู่บนกราฟสีม่วง นักเรียนจะเห็นว่ามันไม่มีนะครับ ถึงแม้สมมติจะเป็นจุดนี้ จุดนี้ก็อยู่แค่บนกราฟสีชมพู แต่มันไม่ได้อยู่บนกราฟเส้นสีม่วงใช่ไหมครับ ถ้าเป็นจุดนี้ จุดนี้ก็อยู่บนกราฟเส้นสีม่วงเดียว แต่ไม่ได้อยู่บนกราฟเส้นสีชมพู นี่นักเรียนครูบางคนบอกว่าจุดตรงนี้ได้ไหม ไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันไม่ได้อยู่บนเส้นไหนเลยนะครับ ตรงกึ่งกลางไม่ได้นะครับ เพราะนั้นข้อนี้มันก็เลยต้องตอบว่าไม่มีคำตอบนะครับ โอเคนะครับ ก็หวังว่านักเรียนจะเข้าใจนะครับ